คุณผู้ชมคะทุกๆคนทราบแน่นอนนะคะว่าหัวใจเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆในร่างกายของคนเรา เพราะว่าได้สูบฉีดโลหิตหล่อเลี้ยงชีวิตของเรา รวมทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ต่างๆค่ะในการสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้เรามีแรงก้าวต่อไปในชีวิตด้วย ดังนั้นทางโรงพยาบาลพระรามเก้าค่ะ จึงได้จัดงาน Listen to Your Heart นะคะเนื่องในวันหัวใจโลก ซึ่งในงานนั้นมีกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ ที่น่าสนใจมากมายไปดูกันเลยค่ะ
โรงพยาบาลพระรามเก้าจัดกิจกรรม Listen to Your Heart นิทรรศการสุขภาพเชิงสร้างสรรค์ที่ประสานความรู้ทางการแพทย์ เข้ากับศิลปะและจิตใจ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมตระหนักถึงคุณค่าของหัวใจในทุกมิติ ไม่เพียงในฐานะอวัยวะที่สูบฉีดโลหิต แต่ยังเป็นศูนย์รวมอารมณ์ ความรู้สึก และพลังใจที่ขับเคลื่อนชีวิต
ครับวันนี้นะฮะการจัดงาน Listen to Your Heart นะครับก็คือเป็นคอนเซปต์ที่เราอยากให้ทุกคนนะฮะได้ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะครับทั้งในเรื่องของการฟังจริงๆนะฮะการใช้ stethoscope มาฟังเสียงหัวใจนะครับรวมทั้งการสำรวจนะฮะว่าการที่เรา ดำเนินชีวิตจนถึงทุกวันนี้มีความรู้สึกมีความเครียดนะฮะมีความ ไม่สบายใจอย่างไรบ้างนะครับก็เลยเชิญทั้งหมอหัวใจตัวจริงแล้วก็เชิญทั้งจิตแพทย์มาพูดคุยกันในวันนี้ครับ
โรคหัวใจและหลอดเลือดสามารถป้องกันและดูแลได้ หากตระหนักและตรวจสุขภาพหัวใจตั้งแต่เนิ่นๆ โรงพยาบาลพระรามเก้ามีสถาบันหัวใจและหลอดเลือดที่ให้การดูแลแบบองค์รวม พร้อมทั้งจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความเข้าใจ ว่าการดูแลหัวใจไม่ใช่เพียงเรื่องของร่างกาย แต่ยังรวมถึงสุขภาพจิตและความสัมพันธ์ที่มีผลต่อหัวใจอย่างแท้จริง